ออกมา
สวยไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ค่อยๆใจเย็น
เฮ้ย oneshot ชุบเพื่อนด้วย
พี่หน่อย
ไป
ชุบไป
แป๊บนึงพี่ไทย
ครบกล้อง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 
ทุกคนตั้งใจเล่นเหมือนเล่นไฟ
แป๊บเดียวเดี๋ยวเพิ่ง
ไม่เล่นนะไม่เล่นไม่เล่นตั้งใจทุกไฟ
ขอเสียงดังๆตอน
ทุกคนโฟกัส airdrop นะ
fight ขอเสียงดัง
อย่าเมออย่าเมอห้ามเมอ
มีสตินะมีสติ
หมดเวลาเมอหมดเวลา
มีสมาธิกับ airdrop นะทุกคนตอนเนี้ย
ซัมเมอร์เข้าไปจบใช่ไหม
ตัดเรื่องอื่นไปก่อนโฟกัส airdrop
อ่ะเดินมาเดินมาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเร็ว
แค่ปากไล่นะแค่ปากไล่นะอุ้ยใครถีบกู
ๆมันตีได้เลยปะ
ยัง
ได้เลยได้เลย
ตีได้เลย
อ่ะลองไปตีเขาดิลองไปตีดิพวกปากเอาปากไปเล่นนี่ปากไปเล่นสามคนนี่ปากไปปิดดิซัมเมอร์สามคน
อะไรไกลไม่ต้องตาม
อ่ะจุกกันเหนียวจบเลย
ไม่ต้องตาม
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
ไม่ต้องตาม
ไม่เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่น
มึงไปช่วยมันปิดสิเออไปช่วยมันปิดเออเขาไม่ต้องตามกลับมาจุ่มไปจุ่มไปตั้งรอเลยคอยใครนะ suki อยู่นี้ใช่ไหมอยู่หน้าเราตรงเนินจำได้ไหมเหมือนเล่นเหมือนเล่นกับคอยมันนั้นเลยเออ
ทะลุไปทะลุไปสไลด์ขึ้น
สไลด์เออสไลด์ขึ้น
รายงาน
ห้าม
ไม่ต้อง
ไม้ฟังกูห้ามตีห้ามตี
ตามที่กูเพิ่งสอนไปนะจำได้ใช่ไหม
โอ้ย
30
มาแล้ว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 
ใส่ก็คือใส่นะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ปล่อยถ้าปล่อยนะปล่อยนะปล่อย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 ไม้มานี่ไม้มานี่ไม้มานี่
ไป
ไปโฟกัสเทศเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
ทะลุทะลุหลังเข้าหลังเข้า
เขาอ้อม
เฮ้ยไปเล่นข้างหน้าไม้ไปเล่นข้างหน้าแบงค์ไปเล่นข้างหน้าแบงค์ปล่อยปล่อย
ถอยเลยถอยแล้วเข้ามา
ตายตาย
สวยไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ค่อยๆใจเย็น
เฮ้ย oneshot ชุบเพื่อนด้วย
พี่หน่อย
ไปชุบไป
แป๊บนึงพี่ไทย
ครบกล้อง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 หน่อย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ครบกล้องหน่อย
ผมมาเร็วเร็วปากมาตรงนี้
มากล้องหน่อยมากล้องหน่อย
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย
ใจเย็นใจเย็นค่อย
ตายสอง
เนี่ยเพื่อนชุบให้หมด
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยใครตายอ่ะ
ชุบกล่องมาชุบกล่องมาชุบกล่องเอามาชุบกล่องครบหน่อย
ชุบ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 
ชุบใส่ดี
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
บ้านเรา
ลงเลยลงเลย
พิเชษทิ้งให้คนอื่นมาชุบ
ลงเลยลงเลย
ปิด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 
ค่อยค่อย
ปิดเคสหน่อยปิดเคสหน่อยคนเดียวเนี่ยปิดให้จบหน่อยเคสคนเดียวเนี่ยไม้ออกมา
รีหน่อยรีหน่อย
เกิดเกิดเกิดดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
ไม้มาโซนหน้าไม้มาโซนหน้าไม้มาโซนข้างหน้า
กำลังเดินไปเฮ้ยตรงเนี้ยอย่าลุมขนาดนั้นออกมาหน่อยค่อยๆเล่น
ไปดันไปโซนเลยดันไปเลยดันไปเลยข้างหลังเคลียร์แล้วข้างหลังเคลียร์แล้วดันเลยกลับมาดิกลับมาคอยหมันคอยหมันมาขวา
อย่าตีจุ่มอย่าเพิ่งจุ่ม
ไม่สายเสร็จแล้วขึ้นเนินเลยขึ้นเนินเลย
ดัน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 ขึ้นไปดันขึ้นไป
ขึ้นมาดันขึ้นมาปิดเลยดันขึ้นมาปิดเลย
ไม้ออกไม้ออก
ออกให้ออกให้ออกให้แล้วใจเย็น
ตามมาฝั่งนี้ด้วย
อย่าใจเย็นดิ
เฮ้ยตรงนั้นนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เออกูโคบเองไปดันดันซ้ายไปดันซ้ายไปให้หมดเลยพวกเนี้ย
ชุบชุบ
ตาย
ไม้ออกมาได้แล้ว
มาไซมอนมาไซมอนระวังระวัง
ไทเกอร์ออกมาไทเกอร์ออกมาให้ปากเขาเล่นไป
ระวังปล่อยไม้ไม้ออกมาไม้ออกมาไม้ออกมา
สวย ดันมา
เอามาอีกเข้ามีคนนึงเข้าไป
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ปีให้จบดันมาปีให้จบดันมาปีให้จบพวกปากอ่ะ
พี่ไม้ออกหน่อย
เล่นไปเล่นไปเลยสวย
หมดแล้วจะหมดแล้วไม้ถอยมา
สวยไป
สวย
กลับไปจุ่มนะ มีเพื่อนนอนอุ้มเพื่อนไว้หมดเลย
มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เช็คเพื่อนหน่อยใครตาย
โอ้ยเฮียมันเสียเลือด
แทงได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใครอยู่ตรงนี้ไหม